วันที่หลายคนจับตามองมากที่สุดก็คือวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งน่าจะเป็นวันที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับว่าจะเป็นวันโหวตประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยความเคลื่อนไหวจากรัฐสภาในวันนี้ คุณพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการลงนามในหนังสือแจ้งสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวขอเชิญเข้าร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภาในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ห้องโถงพิธีชั้น สิบเอ็ด อาคารรัฐสภา โดยตามกำหนดการนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดประชุมรัฐสภาและจะมีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะทูตทูตานุทูตประเทศต่างๆประธานศาลฎีกาและประธานองค์กรอิสระเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คนทั้งนี้ได้แนบคำแนะนำสำหรับสมาชิกรัฐสภาในพิธีเปิดประชุมทั้งขั้นตอนต่างๆและเครื่องแบบการแต่งกาย นี่คือ สาม กรกฎาคมที่เราเรียกง่ายๆว่ารัฐพิธีเปิดการประชุมนะครับแต่ว่าวันที่ สี่ กรกฎาคมเป็นวันที่คนที่ติดตามการเมืองจับตามากที่สุดนะครับ สี่ กรกฎาคมนั้นจากเดิมที่วางไว้เป็นกำหนดวัดวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดนัดแรกเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรสองคนซึ่งจนถึงตอนนี้ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ทำหนังสือเชิญสมาชิกเข้าประชุมนะครับโดยมีรายงานว่าสภาผู้แทนราษฎรจะขอประเมินสถานการณ์ความพร้อมในการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งก่อนเนื่องจากขณะนี้สองพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยังไม่ลงตัวในตำแหน่งนี้คาดว่าต้องรอการหารือของแปดพรรคการเมืองในวันที่สองกรกฎาคมนี้และตามขั้นตอนสภาผู้แทนราษฎรจะต้องทำหนังสือแจ้งสมาชิกให้รับทราบล่วงหน้าสามวันก่อนที่จะมีการเปิดประชุมและตามกรอบเวลาตามระเบียบวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกจะต้องเปิดประชุมภายในสิบวันนับตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาหรือภายในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ โดยล่าสุดสำนักงานเลขาธิการสภาออกหนังสือด่วนเชิญสมาชิกสภาเข้าร่วมการประชุมนัดแรกนะครับโดยเอกสารระบุว่าตามที่ได้พระราชได้มีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วนั้นขอเรียนว่าจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง ในวันอังคารที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชั้น สอง อาคารรัฐสภา สำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่จะเกิดนั้น สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้แจ้งวาระการประชุมดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งก็คือเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมโดยระบุว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปฏิญาณตนในที่ประชุมก่อนเข้ารับหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สอง เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร และ สาม เลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ นี่คือเอกสารล่าสุดที่มีออกมา แล้วก็เป็นการยืนยันนะครับว่าจนถึงตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงรองประธานทั้งสองตำแหน่งนั้น จะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในกรณีที่อาจจะมีการพูดคุยหารือบางพรรคการเมืองพร้อมไม่พร้อมหรือไม่อย่างไร แต่ถ้าเป็นเอกสารในการนัดหมายขนาดนี้แล้ว ก็แสดงว่าทางสำนักงานเลขาธิการสภา หรือว่าหลายฝ่ายที่มีการประเมินกันเอาไว้ หรือแม้กระทั่งพรรคการเมืองที่คงจะได้มีการพูดคุยหารือกับสำนักงานเลขาธิการสภาเนี่ยก็คงที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วว่า สี่ กรกฎาคมจะเป็นวันที่รถไฟขบวนนี้จะเข้าสู่สถานีแรกนะครับ ก็คือการโหวตประธานสภาผู้แทนราษฎร สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.